จะหนีออกจากบ้านนะคะทุกคน
ผมติดต่อไม่ได้เลยพี่แจ้งตำรวจปะล่ะ
จะตำรวจเลยเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวพี่ไปโทรหาตำรวจ
เอาจริงเหรอพี่
เออเดี๋ยวมันออกไปอย่างนี้พี่ทำไงเนี่ยพี่ก็ต้องโทรบอกตำรวจก่อนพอตำรวจเขานี่ได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่กับเอลิสอีกแล้วนะคะ โดปอกคอมาใหม่โคตรใหญ่ก็อยู่กับอุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาแกล้งพี่ทีมอีกแล้วนะคะแกล้งแฟนอีกแล้วโดยรอบนี้นะคะจะแกล้งหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำจะแกล้งประมาณว่าอิ่มนี่จะหนีออกจากบ้านนะคะทุกคนจะหนีไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงอะไม่ตอบแชทไม่ตอบไลน์อะไรนะคะแล้วก็จะเอาเอลิสไปด้วยตอนนี้นะคะพี่ทีมอาบน้ำอยู่ข้างบนนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดีมเมอร์นี้ไปแอบถามพี่ทีมว่าทำอะไรอยู่พี่มองไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ย
อ๋อได้เลยครับ
ออกไปถามเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาพี่ทีมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะว่าแฟนแล้วก็ลูกสาวหนีออกจากบ้านไปแล้วจะเป็นยังไง โอ้ <laughs> ร้องโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายพี่ข้างหน้าบ้านดีกว่า
ให้ผมตามพี่ไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ดีมก็ค่อยไปถ่ายพี่ทีมอยู่ข้างบน
โอเค
ไปทุกคน หนีออกจากบ้านกัน
ไป เอาแมวไปด้วย เอาผมเปิดประตูให้ครับ
โอเคครับน้องดีมเดี๋ยวดีมขึ้นไปหาพี่ทีมเลยนะก็บอกพี่ทีมออกไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ย
โอเคได้พี่
แอบถ่ายด้วยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ทักมาหาเดี๋ยวพี่มาทักมาหาว่า
ได้
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
โอเคครับผมขับรถดีๆครับ
ดูตอนนี้
พี่ทีมทำอะไรอยู่อะ
อาบน้ำมีอะไร
อาบน้ำเหรอ
เออ
ผมเห็นพี่อุ๋มอิ่มเขาไปไหนไม่รู้อะพี่
อะไรนะ
ผมเห็นพี่อุ๋มอิ่มเขาไปไหนไม่รู้อะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เห็นขับรถออกไปอะแล้วก็เอาแมวไปด้วย
เดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนพี่อาบน้ำก่อน
พี่เปิดเพลงอะไรของพี่เนี่ย
เอาเปิดเพลงอาบน้ำไง
โอเคพี่โอเคโอเค
เออ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อิ่มก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะตอนนี้อยู่ภายในหมู่บ้านนี่แหละไม่ได้ออกไปไหนไกลนะคะเดี๋ยวเรามานั่งรอในรถกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูเอลิสกันว่าทำอะไร ทำอะไรลูก
เดม
อ่ะ
อยู่วะ
ทำไมอะพี่
อิมหายไปไหนวะ
ไม่รู้พี่เอาไปซื้ออะไรกินหรือเปล่า
มันไม่อยู่บนห้องอ่ะ
แล้วเขาเอาแมวไปทำอะไรอ่ะ
เออ เอาไปไหนของมันอ่ะ
ก็ผมบอกอยู่ออกไปข้างนอก
ไหนวะเอ้ามาเอารถไปเหรอ
เออ
เอาไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้พี่ทะเลาะอะไรกันนะ
บ้าพี่อาบน้ำมาเมื่อกี้จะทะเลาะอะไรเอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้พี่
พี่จะอาบน้ำพี่จะมาทำคลิปพี่เนี่ยเอาไปไหนของมันอ่ะ
พี่ก็โทรตามสิพี่
ดีมดีมดีมนี่คนนี้ดีมคนเจ็บเนี่ย
ไหนไหน
นี่คนนี้เออเนี่ยตาคนเกาหลีเลยนี่นี่ เนี่ยไม่อยู่หนูละเลย
อื
นี่ดูคนเนี้ย
ม โอ้ยเอาทำไมโอ้ยทำไม
เออ
โอ้ยน่ารักเกิน
น่ารักเกิน
โอ้พี่ทีมชอบแบบนี้เหรอ
ใช่พี่ชอบแบบนี้แหละคือปกติแฟนพี่อยู่แล้วพี่ไม่ค่อยดูหรอกใช่ใช่เดี๋ยวมันตีพี่มันไม่ดูมันดูเออ้
อ๋อ โอ
น่ารักปะคนน่ารักเลยคนนี้แบบ FC เลย เออน่ารัก
น่ารักเกิน
มันไม่เห็นบอกพี่เดินไปไหนของมันวะนะแป๊บนึงนะโทรหามันดิ
อ่ะพี่โทรเลย
เอาแมวมันทำอะไรตอนดึกตอนเดินมันได้บอกเองปะ
ไม่ได้บอกเลยพี่อยู่ดีเขาก็ขับไปเลย
บ้าหรือเปล่าอ้าวแล้วไม่รับอะไรวะไปไหนดึกดื่นเอาแมวพี่ไปละอ๋อทำไมไม่รับวะ มันเอาแมวไปทำไมเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย
ทุกคนคะเมื่อกี้พี่ทีมโทรมาแล้วนะทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่ายิมหนีออกจากบ้านมานะคะยิมเลยปิดเน็ตแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินนะคะน่าจะหัวร้อนมากๆเลยตอนนี้เราจะรอสักกี่ชั่วโมงดีฮะเอลิส เรารอกี่ชั่วโมงดีลูกเอลิส ตอนนี้ไม่รู้ดีเมอร์เป็นยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยว ทักหาดีเมอร์ก่อนดีกว่านะคะไป ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะหมีมีเกมสนุกๆมาแนะนำทุกคนนะคะนั่นก็คือเกมซานต้านั่นเองบอกเลยนะคะว่าเกมนี้คือแจกจริงแจกเยอะมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะคะก็สมัครไปที่นี่เลย add ไลน์ 99V5 นะคะมี at ด้วยนะแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะสะสม point กับการเล่นเกมในเว็บนะไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 ทองหรือสมาร์ทวอทนะคะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้นี่แจกเยอะมากๆเลยนะคะใครที่บอกว่ามาจากช่อง umim Channel นะคะจะได้รับโบนัสไปเลย 100% ค่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมกันนะคะทุกคนนี่เลยเป็นโทนคริสต์มาสนะคะตรงกับเทศกาลสุดๆเลยนะคะทุกคนแบบตัวเกมน่าเล่นมากๆเลยนะคะโอเคถ้าเกิดใครที่สนใจเล่นนะคะก็ add ไปเลยนะคะ @99v5 อย่าลืมมี at ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ
เอ้าไม่รับสายพี่อ่ะกูทำอะไรผิดวะเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อ้าว มันปิดมือถือ
เอา
เอาแล้วมันไปไหนวะเอาแมวไปแล้วปิดมือถือเลยพี่
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแล้วตอนดึกด้วยทำไมดีอ่ะเอารถใครออกไปได้ปะไม่มันตอนดึกด้วยเนี่ยมันออกไปตอนดึกพี่เป็นห่วงมัน
พี่ก็เอามอไซค์ตามไปเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะดิ
แล้วตามได้ไงมันเอามอเตอร์ไซค์มันเอารถไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเราจะไปตามได้ไงไม่มันออกไปตอนดึกเนี่ยมันออกไปไหนมันงอนพี่มันไม่รู้มันงอนพี่เรื่องอะไรเนี่ยพี่ไม่รู้ทำอะไรผิดนะ อะไรของเขาวะเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้วทำไงดีอะ
ทำไงดีอะพี่
เครียดว่ะพี่ผิดอะไรวะเนี่ย
พี่ไปทำอะไรให้เขาโกรธปะล่ะ
ไม่จะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเมื่อวานเคลียร์กันเสร็จยังเมื่อวานอ่ะ
เคลียร์เรื่องอะไร
ก็ไอ้ที่จีบสาวในเอซ่า
เคลียร์ไปแล้วมันไม่มีอะไรกูแค่ทำคลิปป่ะ
จริงหรือเปล่า
เออถ้ากูไปจีบจริงก็ว่าไม่อยาก
แล้วก็จีบจริงเนี่ยเหรอ
เมื่อตอนเย็นกลับมามันยังโอเคเลยอยู่ดีมันหายไปไหนเอาแมวไปด้วย
ไม่รู้
พี่ไม่รู้พี่จะตามไงอ่ะไม่ให้อะไรมาพี่จะไปตามไงรถพี่ไม่มีมารถพี่ไปอ่ะกูท้อว่ะแม่งไม่อะไรวะ
ไอพี่ใจเย็น
โอ
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
้ พี่ผิดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้มันทำดิ
ผมว่าพี่ต้องทำอะไรผิดสักอย่างเลยแหละ รับหลังพี่อุ๋มเมื่อกี้พี่ก็ทำอะไรไว้อ่ะไปส่องสาว
ไม่พี่ก็แค่แซวเล่นบ้าหรือเปล่าใครจะไปดูไปทำอะไร แล้วมึงให้พี่ตามไงคือตอนเนี้ยมันไปแล้วอ่ะแล้วเราทำไงดีอ่ะเราไปโทรหาเนมปะ
หืม
โทรหาเนมปะ
ลองโทรดูดิพี่เขาไปบ้านพี่เนมเปล่า
กูไม่รู้มันก็ไม่บอกกูอ่ะมาแมวไปด้วยอ่ะ
ผมว่าพี่ต้องทำอะไรกับทำอะไรผิดสักอย่างแน่
มันก็มีแค่เรื่องเมื่อวานแหละที่พาพี่ไปจีบผู้หญิงอ่ะที่จริงอ่ะเองอ่ะผิดนะชวนพี่มาทำคลิปมัน
ๆผมผิดอะไรอะพี่ก็โอ้โหก็คุยกันแล้วว่าเออทำได้ไหมผมก็ถามอยู่
มันงอนพี่ไงประเด็นอ่ะ
ทุกคนตอนนี้นะ คืออิ่มมานั่งรอในรถนี่ประมาณเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะทุกคนออกมาตั้งแต่5 ทุ่มนะคะตอนนี้เกือบจะตี 2แล้วนะคะทุกคนเป็นกี่ชั่วโมงนี่2-3 ชั่วโมงแล้วนะโอ้โหตอนนี้พี่ทีมก็น่าจะ เตรียมบ่นยาวเลยนะคะเอลิสพ่อเตรียมบ่นเราเลยนะลูก ไปไหนแล้วไปข้างหลังแล้ว โดนด่าแน่เลย แกล้งแค่นี้ไม่ร้องไห้หรอกน้องเอลิสเนาะ อันนี้ลูก เอลิสก็ดมไปเรื่อยเลยอย่าฉี่นะลูก
เอาไงดีวะ
โอ้ผมติดต่อไม่ได้เลยพี่แจ้งตำรวจปะล่ะ
จะตำรวจเลยเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวพี่ไปโทรหาตำรวจ
เอาจริงเหรอพี่
เออเดี๋ยวมันออกไปอย่างนี้พี่ทำไงเนี่ยพี่ก็ต้องโทรบอกตำรวจก่อนพอตำรวจเขานี่ได้ฮัลโหลครับเออพอดีว่าผมจะมาโทรแจ้งคนหายครับพอดีว่าแฟนผมออกจากบ้านไปครับคือเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยอะครับผมควรทำไงดีอะ อ๋อคือถ้าไม่ครบนี่คือแจ้งไม่ได้เหรอครับคือต้องรอให้ครบก่อนเหรอ
ทุกคนตอนนี้พี่ทีมโทรหาตำรวจแล้วนะคะเดี๋ยวทักหาดีเมอร์ก่อนนะว่ารีบเฉลยกันดีกว่า
แต่ มันแจ้งไม่ได้อะพี่เพราะว่าผมเป็นห่วงแฟนผมมากเลยอ่ะผมกลัว
เฮ้ยพี่ออกมาคุยข้างนอกดีกว่า
เวลาคุยอะ
ออกมาคุยข้างนอกดีกว่า
ไม่พี่คุยกับตำรวจอยู่
เออไม่ได้ออกมาคุยข้างนอกมาออกมาคุยข้างนอกดีกว่า
อ๋อพี่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เออพี่ไม่ต้องเครียดออกไปคุยข้างนอกไป
โอเคครับโอเคครับ
สูดอากาศสูดอากาศใจเย็น
เอา ไม่ใช่ตำรวจไม่รับอ่ะมันบอกว่าต้องครบวันอ่ะ
มันตอนนี้มันคือมันอันนี้ไม่ได้เหรอพี่ ยังไง
เธอไปไหนมา อิม เธอไปไหนมา
ไปรีบไปเดินเล่น
ป้าปะเนี่ยไปไม่บอกพี่
ทำไมอ่ะ
พี่คิดว่าอิมไปไหนอิมหายไปไหนพี่โทรหาตำรวจด้วยเมื่อกี้
<laughs> โทรหาทำไม
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
โทรหาทำไม
เอา เหี้ย
โทรหาทำไม โทรหาทำไมคะ
หนักใจจริงหนักใจพวกมึง อะไรเนี่ยอย่าบอกอัดคลิปเหรอ
โอเค ระวังรถก่อน
อัดคลิปอัดคลิปไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
บอกตามตรงนะกูห่วงแมว
อ้าวอ้าวเมื่อกี้พูดว่าอะไรพี่
ห่วงแมว กลัวแมวหาย ใช่ไหมจ๊ะช่วยเอาพ่อใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ร้องไห้เหรอ
เนี่ยมึงดูเลย ไม่ได้ร้องไห้ไม่มีอาการเลยเนาะรักคนสวยเนาะ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ร้องไห้อ่ะ
มีอาการเลยเนาะ
ฮะ
คนสวยของพ่อ
ทำไมเดย์ไม่ร้องไห้อ่ะเขาหนีจากบ้านมาตั้ง3 ชั่วโมงแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้บอกห่วงแมวมากกว่าครับบอกเงี้ย
อะไร
เมื่อกี้พูด
ดีบอกว่าห่วงแมวมาก
เอาเดี๋ยวดูในคลิปเอา ดูในคลิปเอา
จริงเหรอ
ไม่จริงห่วงเธอ
บอกตามตรงนะกูห่วงแมว
เต็งห่วงเขาไหม
ห่วง
เอาดีๆ
ห่วงเลย
แต่เต็งไม่ได้มาดูแลเขาเลยดูแลแต่แมวตัวเนี้ย
อ๋อก็แมวเอาไม่ได้เล่นกับแมวทั้งวันอ่ะ
ไม่คิดถึงเขาเหรอ
คิดถึง
สนใจเขาบ้างสิ
พี่โทรหาตำรวจแล้วเมื่อกี้ตำรวจไม่รับแจ้งความเขาบอกเพิ่งออกไปจะแจ้งเลยครับรอไง
<laughs> จริงเหรอ
เออ
ไม่โทรหาตำรวจจริงเหรอดีม
อืมโทรจริง
เชโด
ลองทำไมแจ้ง
เต็งเป็นห่วงเขาเหรอ
ห่วงดิรับแมวไปด้วย
เอา สรุปห่วงใครห่วงเขาหรือห่วงแมว
ห่วง ห่วงเธอเราจะห่วงใครล่ะ
เมื่อกี้บอกห่วงแมวเอาแมวไป
ก็ห่วงเธอจะห่วงใคร
อ่ะ ถ้าเกิดเขาไม่เอาแมวไป
ก็โทรอยู่ดิเอาเป็นห่วงเธอก็เขารักเธอ
ใช่เหรอ ใช่เหรออย่าให้รู้นะดีมาดีๆถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วพี่ทีมบอกว่าเป็นห่วงแมวมากกว่าอิ่มละอิ่มจะ
เออ
อย่างนี้เลย
เขารักเธอนะ
เอาไหมเขาจะอย่างนี้เลย
เขารักเธอ I love you
<laughs> อันนี้มันคาราบาวแล้วเองก็โอเคทุกคนจบคลิปเท่านี้นะคะเป็นยังไงบ้างกับคลิปแกล้งพี่ทีมแกล้งอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
เขาจะหนีไปประมาณ24 ชั่วโมง
ถ้าพี่หายไปวันหลังไปอ่างกูเลยเอาไหม
อ่าได้
ไปทำไมไปทำไมไปอ่างทำไม
อ่างไหน
อ่างไหนเมื่อกี้เราพูดอ่างไหนล่ะ
ไปดูอ่างไปทำที่บ้านเว้ย
อ่างไหน
พี่จะไปดูอ่างกุชชี่ให้เธอ
กุชชี่เขาไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะเธอบอกอยากได้อ่ะ
ไม่เอาไม่อยากได้แล้ว ไม่ต้องไป
เราไม่ไปกันแหละเขาจะอยู่บ้านนวดให้เธอนั่นแหละ
เดี๋ยว ก็โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดพี่ทีมทำคลิปเอาง่ายถ้าเกิดพี่ทำคลิปแกล้งหญิงไปเที่ยวอ่ะพี่ก็โดนกระทืบอยู่ดี
หรือจะไป <laughs> พี่ก็ไม่กลับแมวนะ
ไม่เดี๋ยวไปจริงนะ
จะไปจับแมว
จับแมวหน่อยฮะฮะ
<laughs> เธอพอแล้ว
อย่านะอย่านะ
เธอจะตีเขาทุกคลิปเลยได้ไงถามจริงนะ เอาคืน
มันเหมือนคนแตะอ่างผู้หญิงอ่ะ
อุ๊ย
มันต้องตีอย่างนี้ แค้นเหรอแค้นเหรอแค้นหนีหมอ
ไม่ได้แค้น ก็ไม่ได้แค้น
เมื่อกี้คือแค้นหนีหมอโอเคทุกคนก็จบคลิปเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหมิวทำไมดิ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหมิว channel ด้วยนะคะเอลิสเอากล้องหน่อยลูกเอลิสโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย